สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้มาพบกับ teacher ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ วันนี้นะคะ teacher จะมาสอนนักเรียนในเรื่องน้ำกับการเจริญเติบโตของพืชขั้นตอนแรกเราไปลับสมองสามข้อห้านาทีกันก่อนเลยนะคะ ข้อที่หนึ่ง น้ำประเภทใดไม่ควรนำมารดน้ำต้นไม้ กอไก่ น้ำร้อน ขอไข่ น้ำประปา ข้อที่สอง ฉันปลูกต้นพริกไว้และไม่ได้อยู่บ้านหลายวัน เมื่อกลับมาต้นพริกมีใบเหี่ยวเฉา แสดงว่าต้นพริกต้องการสิ่งใด กอไก่ น้ำ ขอไข่ ปุ๋ย ข้อที่สาม ใบพืชในข้อใด ที่คนนำมากินเป็นอาหารได้ กอไก่ ใบกล้วย ขอไข่ ใบตำลึง นักเรียนทำเสร็จทั้งสามข้อกันหรือยังคะ ถ้านักเรียนทำเสร็จแล้วเรามาตรวจคำตอบกันเลยค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ น้ำประเภทใดไม่ควรนำมารดน้ำต้นไม้ ข้อนี้ตอบข้อกอไก่ค่ะ น้ำร้อนไม่ควรนำมารดน้ำต้นไม้ค่ะ ข้อที่สอง ฉันปลูกต้นพริกไว้และไม่ได้อยู่บ้านหลายวัน เมื่อกลับมาต้นพริกมีใบเหี่ยวเฉา แสดงว่าต้นพริกต้องการสิ่งใด ข้อนี้ต้นพริกต้องการน้ำนะคะ ตอบกอไก่ค่ะ ข้อที่สาม ใบพืชในข้อใดที่คนนิยมนำมากินเป็นอาหารได้นะคะ ข้อนี้ตอบข้อขอไข่ใบตำลึงค่ะ ถ้านักเรียนทำลับสมองตรวจคำตอบเสร็จแล้วนะคะ เรามาเรียนกันเลยนะคะ วันนี้ทีเชอร์จะมาสอนนักเรียนในเรื่องน้ำกับการเจริญเติบโตของพืช ความสำคัญของน้ำนะคะ น้ำนะคะ ช่วยละลายแร่ธาตุอาหารในดิน และเพื่อให้รากดูดอาหารไปเลี้ยงส่วนต่างๆของลำต้นได้ และยังช่วยให้ดินมีความชุ่มชื่นอีกค่ะ ประโยชน์ของน้ำที่มีผลต่อพืชนะคะ หนึ่ง น้ำทำให้เซลล์พืชนะคะ มีความเต่งตึงและเจริญเติบโตได้ค่ะ นักเรียนเคยเห็นเซลล์พืชไหมคะอ่าใครไม่เคยเห็น อ่านักเรียนสามารถดูได้ตามรูปบนสไลด์ teacher ได้เลยนะคะ อันนี้คือเซลล์พืชที่มีการขยายแล้วนะคะ มีลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ ข้อที่สอง น้ำเป็นตัวทำละลาย เป็นตัวพาแร่ธาตุอาหารต่างๆเข้าสู่ต้นพืชนะคะยกตัวอย่างเช่นเวลานักเรียนใส่ปุ๋ย ใส่ดิน หรือแร่ธาตุต่างๆลงบนดินนะคะ เวลาเรารดน้ำ น้ำจะเป็นตัวทำละลาย แร่ธาตุและสารอาหารที่เราใส่เข้าไปในพืชของเรานะคะ เป็นตัวพาแร่ธาตุอาหารต่างๆเข้าสู่ ต้นพืชนั่นเอง ทำให้พืชมีการเจริญเติบโตนั่นเองค่ะ สาม และน้ำนะคะยังเป็นตัวทำปฏิกิริยานะคะ เช่นเป็นวัตถุดิบในการกระบวนการสังเคราะห์แสง หรือกระบวนการสร้างอาหารของพืชนั่นเองค่ะ สี่ น้ำยังช่วยควบคุมอุณหภูมิของต้นพืชนะคะ และจำเป็นต่อการงอกของเมล็ดด้วยค่ะ การคายน้ำของพืชนะคะ เป็นการที่พืชดูดน้ำไปจากดินเข้าสู่ลำต้นไปสู่ใบนะคะ และสูญเสียไปในชั้นบรรยากาศในรูปของไอน้ำทางรูเปิดปากใบ หรือปากใบนั่นเองค่ะ การคายน้ำจะคล้ายกับการหายใจของพืชนั่นเองค่ะ โดยพืชจะหายใจทางใบค่ะ แหล่งน้ำที่พืชจะได้รับนะคะ หนึ่ง ความชื้นที่ยังมีอยู่ในดินตามช่องว่างระหว่างเม็ดดิน สอง น้ำใต้ดิน สาม ฝนที่ตกในฤดูเพาะปลูก และ สี่ น้ำชลประทานที่จะต้องจัดหาให้แก่พืชปลูกเพิ่มเติมจากข้อ หนึ่งถึงสาม เนื่องจากว่าความชื้นที่เหลืออยู่ในดิน และที่ซึมขึ้นมาจากใต้ดินมีปริมาณไม่มากพอค่ะ สรุปนะคะ ประโยชน์ของน้ำที่มีผลต่อพืชนะคะ น้ำช่วยละลายแร่ธาตุอาหารในดิน เพื่อให้รากดูดอาหารไปเลี้ยงยังส่วนต่างๆของลำต้นได้ และยังช่วยให้ดินมีความชุ่มชื่นนะคะ และยังช่วยควบคุมอุณหภูมิของต้นพืชให้พอเหมาะพอดีได้ด้วยค่ะ topic ของเราวันนี้นะคะ เรื่องน้ำกับการเจริญเติบโตของพืชค่ะ แบบฝึกหัดของเราวันนี้นะคะ teacher มีแบบฝึกหัดให้นักเรียนทำทั้งหมด สาม ข้อนะคะ จงบอกประโยชน์ของน้ำที่มีผลต่อพืชมาทั้งหมด สาม ข้อนะคะ ใส่ดอฮาร์แล้ว ตอบเฉพาะคำตอบได้เลยค่ะ ใครทำเสร็จแล้ว ถ่ายรูปแล้วส่งมาให้ teacher ทางไลน์ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ